สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงประเด็นดราม่านะครับที่เป็นปัญหาอยู่ ก็ปัญหานี้เกิดขึ้นจากตรงไหน เกิดขึ้นจากการที่พี่ต่อธนภพนะครับที่ได้ไปออกรายการ The Driver ได้พูดในทำนองของการที่ทำไมคนไทยไม่ดูหนังไทยเลย แล้วพี่ต่อก็พูดในทำนองว่าถ้าอยากให้หนังไทยดีขึ้นอ่ะคนไทยก็ควรที่จะสนับสนุนแล้วก็ไปดูหนังไทยกัน วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาของละครไทย ในมุมมองของผมเองนะครับ มุมมองของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเรียนสาขาภาพยนตร์อยู่นะ ก็เริ่มกันเลยเรื่องของพี่ต่อธนภพว่าผม agree ไหม ผมว่าสิ่งที่พี่ต่อพูดออกมาผมไม่ agree นะคือหนังที่ทำออกมาทุกหนังอ่ะมันเป็นของคนดูอ่ะทุกหนังทุกละครที่ทำออกมามันให้คนดูดูอ่ะคุณไม่สามารถที่จะ force ให้คนมาดูหนังของคุณได้อ่ะเหมือนคนทำกับข้าวแบบเนี้ยถ้ากับข้าวมันเหี้ยคนจะกินเหรอลูกค้าคนจะกินเหรอไม่ถูกปะมันก็เหมือนกับหนังที่ทำมาแย่ๆไม่ได้มีคุณภาพ แม้ว่าคุณอาจจะใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วอ่ะมันก็อาจจะไม่ตรงกับ standard ที่คนดูอยากดูก็ได้ถูกไหมเพราะคนต่างๆอ่ะมันก็มี standard ของเขาที่อยากดูหนังอะไรต่างๆ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะของการที่พี่ต่อพูดเรื่องเนี้ยก็คือการที่มันมี option ในการดูเยอะมาก เขาพูดก่อนเลย ในสมัยนี้เรามี Netflix ถูกไหมเรามีช่องทางในการดูอะไรต่างๆ ที่มากขึ้นกว่าเดิม เราก็สามารถที่จะกลับบ้านไปดูอะไรก็ได้เลย อ่ะง่ายๆนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าใจนะ ก็คือสมมติคุณทำงานมาหนักมาก คุณมีเวลา 2 ชั่วโมงเพื่อพักผ่อน คุณกลับมานั่งอยู่ที่บ้านบนโซฟา คุณมี 2 เรื่องให้คุณดู คุณจะดูละครไทย หรือคุณจะดู 25 21 หรือว่าซีรีส์เกาหลีอะไรก็ได้เลย คุณก็ต้องเลือกดูซีรีส์เกาหลีดิถูกไหม เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณภาพของซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้ว ผมไม่ได้พูดว่าหนังไทยหรือละครไทยไม่ได้ดีนะครับ จากร้อยทั้งร้อยอ่ะ คุณก็รู้ว่าซีรีส์เกาหลีมัน consistent มันคงที่มากกว่าละครไทย แบบบางปีมันจะมีละครไทยเรื่องหนึ่งที่อาจจะดี หรือว่าหนังไทยปีหนึ่งอาจจะมีอันนึงดีสักครั้งหนึ่ง แต่ซีรีส์เกาหลีคือมันทุกๆเรื่องอ่ะ คือมันมีมุมมองของมันเอง มี story ที่สดใหม่ อะไรทุกอย่างมันดีหมด production พล็อตการเขียนบททุกอย่างมัน perfect แล้วคุณมาดูละครไทยดิ คุณจะดูเหรอ ผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ควรดูละครไทยนะ ผมเป็นคนหนึ่งผมเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เป็นแฟนหนังคนหนึ่งที่อยากดูหนังไทยมากๆ ที่ผ่านมานะ ผมเป็นคนที่ดูซีรีส์ไทยละครไทยมากแบบโคตรเยอะ แล้วผมรู้ว่าศักยภาพคนไทยเนี่ยการทำหนังอะ่ะมันมีเว้ย แต่มีหลายๆ factor ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างหนังออกมาให้มันดีได้ และผมเลยคิดว่าปัญหาของละครไทยที่ใหญ่ที่สุดนะ คืออยู่ที่ผู้ใหญ่ของประเทศเรา รัฐบาลกับผู้นำช่องต่างๆมาพูดถึงเรื่องผู้นำช่องต่างๆก่อนไม่อยากด่าว่าเป็นคนที่หัวโบราณนะแต่เขามีทัศนคติที่ว่าเราจะเปลี่ยนทำไมถ้ามันทำรายได้ให้เราตลอดเราก็ได้เงินเราก็ทำเหมือนเดิมเราจะไปเปลี่ยนทำไมถูกไหม มันก็เลยทำให้ไม่มีหนังไม่มีละครไทยไม่มีซีรีส์ไทยที่มันแปลกหรือแหวกแนวเพราะเขาคิดว่าเราทำสูตรเดิมแบบนี้เราก็ได้เงินเราก็ได้งบประมาณที่มาทำละครอื่น มันเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันเลยไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยผมเลยไม่อยากมานั่งพูดถึงเรื่องบทภาพยนตร์หรือว่าการเขียนของคนไทยเพราะผมรู้เลยว่าคนไทยอ่ะเขียนเก่งได้อยู่แล้วผมว่ามันไม่มีผู้กำกับคนไหนในประเทศไทยที่ห่วยและคิดว่าเราทำแค่นี้มันโอเคแล้วแต่สิ่งที่เขาต้องยอมทำแบบนั้นอ่ะเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะขัด สิ่งที่ผู้ใหญ่พูดสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกว่ามึงต้องทำแบบนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า structure ที่ทำกันมา 10-20 ปีแล้วผมพูดเลยร้อยทั้งร้อยพ่วงกับร้อยทั้งร้อยก็อยากทำหนังอยากทำละครที่มันแหวกแนวที่มันดีแต่เราก็ต้องการงบประมาณที่มากขึ้นเราก็ต้องการผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเราและมากที่สุดไปกว่านั้นนะ รัฐบาลที่ให้เงินให้การสนับสนุนหนังของเราละครไทยของเราคุณดูอย่างเกาหลีดิผมไม่ต้องพูดเลยผมว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาให้เงินเขาให้งบประมาณเขาร่างกฎหมาย มาให้หนังให้ซีรีส์เกาหลีเฉิดฉายคุณแค่ไป search เลยว่าเขาทำอะไรบ้างคุณก็รู้แล้วแล้วคุณดูไทยดิรัฐบาลทำอะไรบ้างไม่เลยไม่มีอะไรเลยมากไปกว่านั้นยังพยายามเซ็นเซอร์คุณก็รู้อยู่แล้วรัฐบาลไทยเป็นไงไม่อยากพูดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเราไม่สามารถพูดเรื่องต่างๆได้บางเรื่องเราพูดไปเราก็โดนแบนบางเรื่องเราพูดไปเราก็โดนจับ เราเสียเวลาทำทำไมเราก็ทำหนังธรรมดาดิเราก็ทำละครธรรมดาดิตบตีแย่งชิงเราก็ได้เรตติ้งเราก็ได้เงินถูกปะผมเลยคิดว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ที่มันควรที่จะแก้ มันต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเยอะมากทุกคนต้องช่วยกันผมเลยคิดว่านักแสดงเป็นแกนหลักสำคัญในการที่จะผลักดันหนังไทยนะนักแสดงต้องช่วยเพราะว่าคุณเป็นคนของสื่อ คุณมี power มากนะผมพูดเลยคุณมีคนติดตามแบบ5ล้าน6ล้าน7ล้าน10ล้าน นักแสดงรวมตัวกันเพื่อเรียกร้อง อะไรแบบนี้ไม่ดีกว่าหรอที่จะมานั่งด่าคนดูว่าทำไมคุณไม่ดูหนังไทยล่ะผมรู้ว่าหนังไทยห่วยละครไทยห่วยคุณดูฉากนี้ดิ
ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของหมอปราโมทเพื่อนคุณซะด้วยซ้ำ
งั้นเหรอ
เพราะอะไร หลอกกันเหมือนว่ารัก แล้วเธอทำให้ฉันนั้นสับสน แม้จะเจ็บ กี่ครั้ง
คือแบบคุณ คือตัวละครอ่ะยังพูดไม่เป็นคนเลย คือใครจะดู Camera Angle คือผมพูดเลยว่าผมไปทำผมยังทำได้ดีกว่าเลย ให้เด็กป.5 ที่ไม่เคยจับกล้องมาก่อนอ่ะไปถ่ายอ่ะยังถ่ายดีกว่าเลย แล้วคนมาดูเกาหลีดิ เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลย Our Beloved Summer ฉากเนี้ย
너에 대한 기억 어느 언덕 나무처럼 너의 기억은 내게 쉬 었다 가는 그늘이었고 마주
은수야.
ไม่ต้องมี dialogue ไม่ต้องมีอะไรเลย คุณแค่ดูสีภาพ การเกรดสี ตัวละคร การแสดง ทุกอย่างมัน บ่งบอกถึงความรู้สึกของตัวละคร บ่งบอกถึงเรื่องราวที่เขาอยากเล่าออกมา ไม่ใช่แค่นี้นะ ที่ผมอยากติ มันมีหลาย ๆ เรื่องที่อยากติมากเลย อย่างเช่น LGBT ที่ผมพูดเลยว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มาก 10-20 ปีที่ผมโตมากับละครไทย ผมเห็นเพศที่ 3 คนอ้วน เป็นตัวตลก ในชีวิตจริงเป็นไงอะ เขาก็เป็นคนธรรมดา ผมก็มีเพื่อนที่เป็นเพศที่ 3 ที่ไม่เคยเหมือนแบบนั้นเลย ที่ไม่เหมือนสักนิดกับอะไรไม่รู้ที่ผมเห็นในละครไทยอะ มันทำให้เกิดอะไร มันทำให้เกิดค่านิยมแปลกๆ ค่านิยมที่ผิดๆ ให้ผู้ใหญ่ ให้กับคนที่ผมรัก ไม่ชอบ ไม่รับกับคนที่เป็นแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ LGBT นะ ผมอยากพูดอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพูดเลยว่าผมจะทนไม่ไหวละกับละครไทยที่ยังจะทำแบบนี้ ก็คือเรื่อง sexual harassment กับการข่มขืนบนจอภาพยนตร์ หรือว่าจอละคร ผมโอเคนะ กับการที่คุณจะโชว์การข่มขืน ผมโอเคนะ ถ้าคุณทำแบบเกาหลี เกาหลีทำไง เกาหลีทำเป็นการเสียดสีสังคม พูดว่าถ้าแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น สอนว่าทำไมเราข่มขืนคนอื่น มันถึงผิด และสำคัญเลยนะสำคัญเลย คือสอน ให้ช่วยเหลือยังไง เราควรที่จะ ส่ง emotional support ให้กับคนที่ถูกกระทำยังไง แล้วคุณมาดูละครไทย ยกตัวอย่างง่ายๆที่ง่ายที่สุดเลย เมียจำเป็น ผมว่าทุกคนก็รู้ดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่จะพูดให้ฟัง ก็คือนางเอกถูกข่มขืน พระเอก เกลียดขี้หน้านางเอก คนที่เขารัก แล้วอะไรเขาก็พานางเอกคนเนี้ยกลับไปที่ จุดที่เขาถูกกระทำ เพื่อเปิดแผลในใจของนางเอก จากการที่พระเอกควรที่จะเป็นคนที่ช่วยเหลือนางเอก ช่วยห่อหุ้มหัวใจที่แตกสลายของนางเอกกลับกลายเป็นคนที่ พานางเอกไปเจอกับสิ่งที่เขาไม่อยาก เจออีก ผมถามคุณหน่อย มันถูกเหรอ สิ่งที่ เขาทำอยู่เนี่ย ผู้กำกับออกมาพูดว่าเราทำแบบนี้เพื่อที่จะช่วยผู้หญิง ผู้หญิงควรที่จะระมัดระวังควรที่จะใส่เสื้อผ้า ให้ไม่โป๊ ผมถามคุณหน่อย ปัญหามันอยู่ที่ผู้หญิงเหรอปัญหามันอยู่ที่คนที่กระทำคนที่กระทำก็คือคนผิด แต่ทำไมทุกคนไม่เคยคิดในมุมนี้เลยลองสอนคนที่กระทำนี่ว่าเขาผิดแล้วลองร่างกฎหมายเพื่อไม่ให้เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เกาหลีทำเขาทำเรื่องพวกนี้เขาสอนคนว่าทำไมมันผิดที่ข่มขืนคนอื่นเขาสอนวิธีการช่วยเหลือคนอื่นถ้าเขาโดนกระทำมา คนไทยทำไงอ่ะคนไทยโดนกระทำมาผู้ชายรังเกียจทุกคนรังเกียจสังคมรังเกียจด่าว่าเป็นกะหรี่ใช่เหรอวะ มันถูกเหรอผมถามคุณหน่อย ผมโอเคกับการที่คุณทำตบตีแย่งชิงผัวกัน ผมไม่มีปัญหานะ ถ้าคุณอยากทำคุณก็ทำไปเรื่องของคุณ แต่ถ้าคุณสร้างค่านิยมที่ผิดๆขึ้นมา อันนั้นมันความผิดคนล้วนๆเลย ตอนนี้ค่านิยมแบบนี้มันถูกแพร่กระจายทั่วประเทศไทยไปแล้วอะ พ่อแม่บอกลูกผู้หญิงทุกคนว่า อย่าใส่เสื้อโป๊ไปนะอย่าเดินคนเดียวถ้าคนเป็นผู้หญิงผมพูดก่อนผู้หญิงควรที่จะกลัวไหม ผมพูดเลยว่ามันถูกเปล่ามันไม่ถูกผู้หญิงจะใส่เสื้ออะไรก็ให้เขาใส่ไป ปัญหามันอยู่ที่คนที่กระทำและคนที่ไปสอนคนที่กระทำ แล้วเรื่องเนี้ย มันก็เป็นปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือเด็กอายุ 7-8 ขวบ ที่ไม่ได้รับการสอนเรื่อง sexual education ในโรงเรียนเลย ต้องมาดูละครไทย แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ เขาก็ได้ความคิดที่ผิดๆไปพอผู้ชายข่มขืนผู้หญิง ผู้หญิงก็รักผู้ชายเพราะว่าเป็นทุกละครที่ผมดูเลย มันเลยทำให้ยังไงมันเลยทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผู้ชายเด็กอายุ 7-8 ขวบจำไว้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่โอเคแต่ในความจริงมันไม่ใช่มันตรงกันข้ามเลย นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมคุณควรที่จะทำ research คิดให้รอบคอบก่อนที่คุณจะทำออกมา คือมันมีแค่สาเหตุเดียวเลยที่ละครไทยทำเพราะว่าเขาอยากการตังค์ มันถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือ มาทำให้มาดูละครของเรามันถึงจุดจุดนั้นแล้วอะ ละครไทยอะ ผมก็เข้าใจว่า มันก็มี limitation หลายๆเรื่องในการเขียนบทเพราะว่าที่ผมพูดไปเรื่องผู้ใหญ่ ที่พวกเขาเนี่ยคิดแต่ เราเอาเงินอย่างเดียว เราเอารายได้อย่างเดียว ไม่สนอะ ว่าคนมีไอเดียดีขนาดไหนผมไม่แคร์ ถ้าหนังมันเจ๊ง คุณรับผิดชอบไหวไหม เขาจะถาม พ่วงกับทุกคนมือเขียนบททุกคนที่เข้ามาเสนองานเขาว่าแบบนี้ ถ้าหนังเจ๊งถ้าละครเจ๊ง คุณรับผิดชอบไหวไหม นี่คือปัญหาที่ผมพูดเลยว่าแก้ยากมาก และมีเป็นสาเหตุหลักเลยทำไมหนังไทยมันจะไม่ไปไหน ว่าการสนับสนุนของภาครัฐ ไม่มี เมื่อเลยทำให้ผู้ใหญ่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร เราไม่มี courage ที่จะเปลี่ยนแปลง มันเลยทำให้หนังไทยกับละครไทยมันไม่ไปไหนสักที มันเป็น factor หลายๆอย่างที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นปัญหา มันไม่ใช่แค่ตรงนี้เป็นจุดปัญหาเดียวมันไม่ใช่แค่ บทละครมันแย่แก้แค่บทละคร นักแสดงไม่ดีแก้ที่นักแสดงมันไม่ใช่แค่นั้นมันเป็นองค์ประกอบรวมที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา ลองแก้จุด by จุด เมื่อเราสามารถที่จะแก้จุด by จุดได้ ละครไทยกับหนังไทยมันจะก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ ถ้าเราไม่มีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไม่มีความกล้าที่จะ ทำอะไรเพื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่างเมื่อนั้นแหละละครไทยกับหนังไทยก็จะเป็นเหมือนประเทศเรา ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำรีวิวเรื่อง 25 21 เป็นซีรีส์เกาหลีนะตอนนี้ดังมากอยากมาพูดมากว่าทำไมมันดีอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากผมอีกนะครับก็เจอคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ